ผมขี่รถออกเดินทางเข้าสู่จังหวัดนครนายก ซึ่งที่ผ่านมาก็มีแต่เคยได้ขี่ผ่านที่จังหวัดนี้ แบบที่ไม่เคยได้ตั้งใจเข้าไปเที่ยวสักครั้ง แต่ในรอบนี้การเดินทางจากบ้านที่บางแสน ผมก็คิดอยู่ในหัวตลอดว่าจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจังหวัดนี้ ดูจะเป็นจังหวัดโปรดของคนในเมืองที่ไม่อยากเดินทางไกล และมีเวลาเที่ยวแค่สองวันหนึ่งคืน เราจะได้เจอกับอะไรบ้างในจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตกจังหวัดนี้ ทั้งหมดนั้นเองทำให้ผมเดินทางมาที่เขื่อนขุนด่านจุดท่องเที่ยวที่เป็นหัวใจหลักของจังหวัดนครนายก ก่อนที่จะได้ถามทางพี่ๆในพื้นที่
ผมอยากจะมาขึ้นที่เขาขึ้นเรือไปอ่ะพี่
อ๋อต้องขึ้นบนเขื่อนเลยครับ
ต้องขึ้นบนเขื่อนใช่ไหม
ใช่ครับพี่เลี้ยวเนี่ยมาเจอสี่แยกนะ
ครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพอเจอสามแยกเลี้ยวซ้าย
ครับ
แล้วก็ไปขึ้นตรงวงเวียนช้างอะครับจะมีทางขึ้นตรงนั้นใช่ครับ
วงเวียนช้าง อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
อ่ะ ได้ทางไปแล้วครับจากพี่ๆในละแวก ไป
ขี่รถวนอยู่ได้สักพัก ผมก็พบกับจุดขายตั๋ว สำหรับการขึ้นเรือเพื่อออกเดินทางไปชมน้ำตกในละแวก
พี่ครับพี่ถ้าเกิดจะไปซื้อตั๋วลงเรือนี่ทางไหนอะ ศาลานี้นะครับชม ชมรมเรือหางยาวอ่าขอบคุณครับพี่ ชมรมเรือหางยาวเขื่อนขุนด่าน
ช่วงเวลานี้เป็นฤดูฝนที่อาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวมากเท่าไหร่นัก ทำให้วันนี้ผมต้องจ่ายลงเรือไปอย่างลำพัง ในขณะที่เรือนั่งได้เป็นสิบคน
น่าจะมาถึงที่เรือเบอร์สามสิบสี่แล้วนะฮะ ดีครับเรือเบอร์สามสี่นะพี่นะ
ใช่ครับ
วันนี้ผมไปคนเดียวนะ
ครับผม
<laughs> พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
นิววันนี้เราจะไปกันกี่ที่อะพี่
เราจะไปกันสามที่ครับ
ครับเป็นไงมั่งพี่
ก็มันจะมีสามน้ำตก น้ำตกแรกคือน้ำตกผางามงอนครับ
น้ำตกผางามงอน
ตรงนี้ระยะทางขึ้นเดินขึ้นน้ำตกจะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
ครับ
แล้วก็ จะมีคลองคามครับ คลองคามจะอยู่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตร
น้ำตกคลองคาม
ครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีช่องลม
เขาช่องลมใช่ไหมเออเห็นเข้ามา
ใช่ครับแต่ตอนตอนนี้ทุ่งหญ้าเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมันท่วมทุ่งหญ้า
อ๋อมันเริ่มท่วมทุ่งหญ้า
ผมได้ยินเรื่องของเขาช่องลมมานาน ซึ่งจริงๆแล้วถึงปากจะบอกว่ามาเที่ยวน้ำตก ผมก็รู้สึกลึกๆว่าจุดสำคัญที่ตัวเองต้องการจะมาก็คงจะเป็นเขาช่องลม จุดท่องเที่ยวที่เราจะมีโอกาสได้มาสักครั้งอยู่นานแล้ว เรือแล่นออกไปในน่านน้ำของเขื่อนขุนด่าน บรรยากาศดูเกินจริงมากกว่าจะเป็นธรรมชาติในรอบๆเขื่อน บางครั้งก็สัมผัสธรรมชาติคล้ายๆกับฮาลาบาลาที่จังหวัดยะลา อาจจะเป็นเพราะความเขียวและความชุ่มชื้นของในฤดูนี้ ที่ทำให้เราได้เห็นความสมบูรณ์ของผืนป่า และความเงียบสงบในอีกรูปแบบที่ไม่ไกลจากบ้านตัวเอง
ตรงนี้จะเป็นจุดแรกครับ
จุดแรกใช่ไหมฮะ
จุดแรกคือน้ำตกผางามงอนครับ
ก็คือขึ้นเข้าไปจะเจอต้นน้ำอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ครับ มันเดินเดินขึ้นไปสุดทางอะครับ มันจะเป็นน้ำตกสูง
อ๋อ คือก็เรือเขาก็จะมาจอดจอดแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปข้างบนสองร้อยห้าสิบเมตร
ใช่ครับ ประมาณ
แล้วก็ เสร็จก็ลงมาใช่ไหมฮะ
ตรง ใช่ครับ ให้ตรงนี้เราให้เวลาห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีเลยอะฮะอ๋อโอเค มีนักท่องเที่ยวไม่มากวันนี้ มันธรรมดานะเขาบอกว่าเวลามาที่นี่ให้ มาวันธรรมดาถ้าเรามาได้เพราะว่า เราจะไม่ต้องเจอคนเยอะความจริงก็ทุกที่นั่นแหละ หวังว่าพี่แกจะไม่ เรือไปก่อนนะ
การปีนป่ายในเส้นทางไม่ยากจนเกินไป และอย่างที่เห็นว่าผีเสื้อมีอยู่รอบๆในบริเวณ เป็นความโรแมนติกในอีกแบบที่ธรรมชาติพอจะสื่อสารออกมา ตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะตามหิน น้ำตกไหลผ่านซอกหินจนเป็นลำธาร อากาศดูจะน่าหายใจมากกว่าที่ไหนๆ อาจเป็นเพราะธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า และอาจเป็นเพราะสเปซที่ไม่ต้องใส่แมสในการพบเจอผู้คนซึ่งกลายเป็นว่าในปัจจุบันนี้เราอาจจะโหยหาสถานที่แบบนี้ เพื่อที่จะทำเรื่องที่แสนธรรมดาอย่างการหายใจ โดยที่รู้สึกสดชื่นทั้งภายนอกและภายใน อย่างการเข้าใกล้ธรรมชาติโดยไร้เหตุผล มากไปกว่าการนัดแนะเพื่อพบเจอ จนอาจจะทำให้ช่วงเวลานี้หลายๆคน คงจะมีโอกาสได้ค้นพบมุมมองใหม่ๆในชีวิตของตัวเอง ในแบบที่ผมอาจจะรู้สึกอยู่ทุกวัน เราเดินทางออกจากน้ำตกผางามงอน สายน้ำที่นิ่งอยู่ในเขื่อนถูกแหวกออกโดยเรือ กระเพื่อมออกไปทางด้านข้างอย่างเด่นชัด เป็นสัญญาณว่ามีแขกมาเยือนในพื้นที่ และไม่นานนักเรือก็เลี้ยวมายังจุดที่สอง
ครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกคลองคามครับ
คลองคามอะ
ตรงนี้ ใช่ครับ
ทางเป็นไงบ้างพี่
ตรงนี้จะเดินง่ายนิดนึงครับ มันจะมีหญ้าแค่ช่วงตรงนี้ครับแล้วพอขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นลานเดินง่าย
อ๋อ ครับ อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมไปก่อน
ครับ
โอเคครับ thank you ครับพี่
ดูเหมือนว่าเราจะมองเห็นน้ำตกได้อยู่ไม่ไกลข้างหน้า
โอ้ยพาหมามาเดินเล่นได้ด้วย อารมณ์แบบว่า ไม่ยากจนเกินไปไม่ง่ายจนเกินไป แต่อันแรกที่ ไปน้ำตกอันนั้นต้องปีนป่ายหน่อยนะ แต่ตรงนี้เป็นทางราบ สบายสบาย โอ้ยโชคดีมากที่วันนี้ แดดไม่เปรี้ยงลงมา ปกติเห็นเขาบอกว่าแถวนี้คือแบบร้อนมากเตรียมหมวกเตรียมอะไรมาแบบพร้อมเลยแต่ว่า ครึ้ม ขออย่างเดียวอย่า มีฝนเดี๋ยวจะ ลำบากการเดินทางบนเรือนะครับ
และก็ดูเหมือนท้องฟ้าในวันนี้จะเริ่มไม่เป็นใจ
ครึ้มมาก ตกแน่ น่าจะเละ โอ้น้ำตก
บางครั้งวันดีๆของเราก็อาจจะไม่ได้มาในวันที่มีสัญญาณชัดเจน ทุกอย่างที่อาจจะดูไม่ลงตัวทำให้เรามองข้ามสถานการณ์บางอย่าง ที่เราอาจจะจดจำได้แม่นยำมากกว่าสถานการณ์ที่คิดว่าตัวเองจะประทับใจ หลายอย่างที่เราไม่รู้เกี่ยวกับตัวเองว่าสมองจะจดจำสิ่งใด ซึ่งบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ภาพที่เราเตรียมไว้ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องราวของกลิ่นและเสียงที่รวมเข้ามาจนถึงเรื่องที่เราคิดอยู่ณเวลานั้นพอทุกอย่างเลี้ยวมาจนลงตัวกระทบกัน มันก็มักจะกลายเป็นความทรงจำที่แท้จริงที่เรามักจะจำไปตลอด มากกว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะเดินทางมาเพื่อจดจำ นั่นเองคงเป็นความพิศวงในการเดินทาง ที่เหมือนจะมีเราเป็นตัวกำหนด แต่ก็ไม่เคยใช่
ฝนตกซะแล้ว ดีที่ เรือมาพอดี บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยเหมือนกับว่า หมอกมาควันมา นั่งเรือก่อนที่จะฝนเทลงมานะครับ
ฝนเทลงมาเป็นสาย บางครั้งก็รู้สึกดีและไม่ดีอย่างไม่มีความหมาย ยังไม่เคยหาคำตอบว่าต้องการหรือไม่ต้องการสิ่งนี้ อาจจะเหมือนเพื่อนมนุษย์ หรือทุกอย่างที่เราอาจจะต้องการบางเวลา แต่ในบางครั้งก็อยากจะให้ทุกอย่างสงบนิ่งมากกว่า ซึ่งสุดท้ายคำตอบที่ได้ก็คงจะบอกได้ว่า ทั้งหมดนั้นไม่มีทางที่เราจะเป็นตัวกำหนดอะไรได้
หินปกติที่เขาบอกว่าจะเป็นแบบทุ่งหญ้าอะไรนี่ตรงไหนฮะ
จะจะอยู่ช่วงด้านนอกอะครับ ตรงเราเลี้ยวเข้ามาเลย
อ๋อคือความจริงแล้วอ่ะถ้าน้ำลงอ่ะก็จะตรงนี้จะเป็นทุ่งหญ้าหมดเลย
ใช่ครับ ถ้าถ้าจะมาแบบทุ่งหญ้าสวยๆเลยก็ต้องมาช่วงต้นฝน
อ๋อ ครับ ต้นฝนนะฮะ
ใช่ครับให้ฝนตกสักประมาณเดือนหนึ่งเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อกำลังเขียวๆ
ใช่ครับ
แต่ตอนเนี้ยปลายฝนมาหรือยังไม่ถึงปลาย
ตอนนี้มันยังช่วงกลางๆอยู่
ช่วงกลางฝนก็คือ กลางฝนนี่ก็จะน้ำเต็มเต็มท้องหญ้าตรงนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ ถ้าแล้วถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก็น้ำก็จะขึ้นถึงข้างบนเลยครับ
โอ้งั้นเลยฮะ
ใช่ครับสามน้ำตกที่เราไปเมื่อกี้
อ๋อ
จะมีแค่น้ำตกแรกครับ
ครับ
ที่ว่าจะได้เดิน
อ๋อ
แล้วอีกสองที่คือเรือเข้าไปถึงหน้าน้ำตกเลย
อ๋อครับ ตรงนี้ก็เดินเข้าไปฝนตกด้วยเนาะ
ครับ
ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่หยุดจริงๆก็ อาจจะต้อง ลุยเข้าไปดูฮะ โอเคจุดสุดท้าย ต้อง ลุยฝนเข้าไป ขอให้มันปล่อยๆแบบนี้นะ อย่าหนักขึ้นแล้วกัน พี่ก็บอกว่าทางนี้จะเดินอันตรายกว่าสองทางที่ผ่านมาระยะทางมากกว่า ลื่นกว่า เพราะว่าฝนมา
บางทีเราก็ไม่สามารถรอฟ้าฝนได้ เพราะความต้องการมันไม่สัมพันธ์กับช่วงเวลา จริงๆแล้วในชีวิตที่ผ่านมาก็คงจะต้องเจอแบบนี้อยู่ตลอด แต่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของฟ้าฝน มากไปกว่าเรื่องในชีวิตที่ต้องรอและถอยห่างออกไปในสักวัน แต่เราก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวนั้นไปโดยปริยาย บางครั้งการออกเดินทางและฝืนทนกับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะใช่สำหรับตัวเอง ก็อาจจะช่วยขัดเกลาให้ชีวิตของเรามีทางเลือกมากขึ้นโดยที่วันหนึ่งเราก็อาจจะเพิ่งรู้ว่าตัวเองได้ปฏิเสธโลกนี้น้อยลงเรื่อยๆ
โอ้ เรามาหิมาลัยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ บรรยากาศใกล้เคียง สะพานไม้อันที่หนึ่ง เขาบอกว่าข้ามสะพานไม้ไปสองอัน เราจะไปถึงจุดหมายได้
เส้นทางยิ่งเข้าลึกก็ยิ่งลื่น สายหมอกเริ่มฟุ้งกระจายบนยอดของต้นไม้ ทางที่ชันขึ้นเริ่มมีเชือกให้เราดึงตัวขึ้นไปได้ ผมรู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆเล็กน้อย หลังจากอาการขาหักเพิ่งหายได้ไม่นาน แต่ลึกๆในใจก็รู้สึกดีใจที่ขากลับมาใช้ได้เต็มที่แบบนี้ ไม่คิดว่าชีวิตในช่วงนี้จะชอบพาให้ตัวเองเข้าสู่ธรรมชาติ ที่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาลำพังซะทีเดียว แต่เผลอได้ไม่นานก็รู้ตัวอีกครั้งว่าเราอยู่ลำพังและก้าวไปในเส้นทางที่เราเลือกในวันนี้ สายน้ำตกไหลลงมาอยู่ที่ปลายทาง ผมใช้เวลาพอสมควรสำหรับการเดินเข้ามายังน้ำตกในวันนี้ ด้วยความที่เส้นทางค่อนข้างจะลื่น และฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
โอ้ โอ้ ถึงสักที
เมื่อมาถึงยังทิวทัศน์ที่ต้องการของปลายทาง นอกเหนือจากวิวที่สร้างความพอใจผมรับรู้ได้ว่ามีอะไรขาดหายไปบางอย่างในตัวเอง และนั่นคงจะเป็นอาการที่ตัวของเราขาดความมั่นใจในขา ที่เคยหักไปจนต้องระวังทุกอย่างมากเป็นพิเศษ ในพักหลังนี้ผมมักจะรู้สึกผิดกับตัวเองทุกครั้ง ถ้าต้องเข้ามาในป่าเขาสถานที่ธรรมชาติเพียงคนเดียว อาจจะเป็นเพราะไม่อยากทำให้ตัวเองต้องเจ็บอีกแต่ถ้าต้องเป็นแบบนั้นมันก็คงไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการ การที่ต้องมีความคิดย้อนแย้งกันในสมอง เป็นเรื่องที่น่าจะต้องปวดหัวที่สุดสำหรับการออกเดินทางมาลำพัง เพราะบางครั้งเราอาจจะต้องหาคำตอบนี้อยู่ในตลอดของการเดินทาง ได้เวลาพักเหนื่อยและหาอะไรกินในยามเย็น ซึ่งคงต้องเป็นมื้อใหญ่แน่ๆสำหรับคนที่เกือบไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน และดูๆไปแล้วเราก็ยังไม่มีที่พักด้วยซ้ำ หลังจากถามไถ่ชาวบ้านในละแวก ก็ทำให้รู้ว่าในบริเวณนี้มีที่พักที่ติดลำธาร ซึ่งผมคิดว่าในวันธรรมดาก็น่าจะไม่เต็มอะไร ผมจึงออกเดินทางหาที่พักริมลำธารไปเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายก็ได้พบกับที่พักที่มีชื่อว่าแก่งสาวน้อย
วันนี้เราก็ไปเที่ยวน้ำตกกันมาทั้งวันรอบๆเขื่อนขุนด่าน ผมว่าจริงๆแล้วเขื่อนขุนด่านนี่น่าจะมีน้ำตกที่หลากหลายเลยแหละ แต่ว่าเรายังไปไม่ครบนะ แล้ววันนี้ผมก็มากับ item ชิ้นสำคัญ ซึ่งปกติแล้วผมมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ นั่นก็คือเคสมือถือนั่นเอง แต่เคสมือถือเนี่ยคือ Pelican Ranger ที่มีดีไซน์แบบมินิมอลเท่แบบเรียบๆ ปกติผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำแบบมือถือเนี่ยแตกบ่อยมาก เพราะว่า เราบางครั้งอาจจะทำตกแล้วก็ไม่ได้ทำตก มีหลากหลายเหตุผลที่เราทำแตกบางครั้งก็ใส่ไว้ในกระเป๋าหลังนั่งทับไปทับมาก็แตก ซึ่ง Pelican Ranger ชิ้นนี้เนี่ยขอบเรียบๆแบบนี้แต่เขามีวัสดุสองชั้น ด้านในซ่อนตัวลอนที่เอาไว้ซับแรงกระแทก ซึ่งรุ่นนี้รองรับการใช้งานแบบ MagSafe อยู่ด้านในด้วยทำให้เครื่องด้านนอกยังดูดำเกลี้ยงแต่ซ่อนฟังก์ชันไว้ด้านในเนี่ยแบบเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งวันนี้ผมได้ลอง Pelican Ranger ก็รู้ได้เลยว่าจะไม่ช่วยมองข้ามการหาเคสมือถือแข็งแรงดีๆแบบนี้อีกแล้ว ถือว่าชอบมากเลยเพราะว่าดีไซน์เรียบแบบที่เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย แต่ที่ดีไปกว่านั้นก็คือรุ่นนี้เขามีการเคลือบผิวของเคส ที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและแบคทีเรียทำให้ผมห่างไกลความเน่าที่มักจะเจอกับมือถือตัวเองบ่อยๆได้ เพราะว่ามันมักจะหมักหมมอะเนาะเวลาเราใช้มือถืออะไรแล้วก็เปิดเคสออกมาปุ๊บแล้วก็โอ้โหเน่าอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ยังมีแบบว่าอุปกรณ์เสริมของเขาด้วยนะ คือเป็นตัวที่สามารถเก็บเงินได้แล้วก็แบบเป็นแม่เหล็กดูดกันเงี้ย เป็นอุปกรณ์เสริมที่แบบเจ๋งมาก เปิดมาแล้วก็บางทีไม่ได้พกกระเป๋าตังค์อะไรใหญ่ไปอย่างเงี้ย เราก็แค่ไปกับมือถือแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมที่แบบเป็นชิ้นเดียวพกชิ้นเดียวเลย แล้วก็เดินทางง่ายสะดวก เออ เข้าท่า
สายฝนยังคงตกอยู่ตลอดคืน จนผมไม่สามารถออกไปไหนได้ และก็ได้แต่ภาวนาว่าทั้งหมดในรุ่งเช้าจะหยุดนิ่ง แสงแดดแผดแรงกว่าทุกวันในช่วงเวลานี้ ครั้งแรกที่เห็นก็รู้สึกดีใจขึ้นมาทันที แต่พอเริ่มตั้งตัวได้สักพักก็เริ่มรู้สึกร้อน เป็นความตลกอีกอย่างในใจของตัวเอง ที่บางครั้งก็ได้อะไรอย่างหวังที่ตั้งไว้ แต่กลับอยากเปลี่ยนให้ทุกอย่างเป็นอย่างเก่าซะมากกว่า ซึ่งพอเริ่มรู้สึกแบบนั้น ผมก็เริ่มไหลไปอย่างช้าๆในที่พักของตัวเอง จนรู้ตัวอีกครั้งก็เริ่มมาหยุดที่คนพื้นที่ที่คอยสื่อสารและบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขื่อน
ลำน้ำที่ไหลผ่านเนี่ยคือน้ำมาจากไหนครับตรงนี้
มาจากเขื่อนขุนด่านนะคะ
อ๋อ
เดิมทีแล้วเขาจะเปิดจากข้างบนอะสปินเวย์ลงมา
ครับ อ๋อ เปิด เปิดเขื่อนให้น้ำไหลลงมาแล้วฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าไม่ทยอยเอาออกมาเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆอ่ะมันก็จะเขื่อนมันเหมือนว่าจะแตกหรือว่าอะไรใช่
คือ ครับ เหรอครับ อ๋อ คือน้ำเยอะขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่เพราะว่าหน้าฝนจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ตอนนี้ถือว่าน้ำเยอะใช่ไหมฮะ
แต่ ใช่ค่ะมันเป็นหน้าฝนไงแต่ว่าเดิมทีถ้าเป็นหน้าแล้งเขาก็ปล่อยแต่ว่าน้ำจะน้อยมากน้ำจะแบบ
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
น้อยน้อยเลยแหละ
ผมรู้สึกว่าน้ำเหมือนมันมีความแรงนิดนึงเหมือนไม่ค่อยกล้าลงไปเล่น
ใช่ค่ะ เห็นอย่างนี้แต่ว่าน้ำตอนนี้เล่นได้
อ๋อ
ค่ะ
ผมคิดว่าแดดคงไม่ร่มไปมากกว่านี้ หลังจากคุยกับพี่เขาจบ ผมก็ออกเดินทางออกมาจากที่พักแก่งสาวน้อย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่เขาหล่น ซึ่งดูจะเป็น location ที่มีความ adventure และก็แน่นอนว่าผมไม่เห็นใครเข้ามาในที่แห่งนี้เลย ฉะนั้นสิ่งที่เคยสัญญากับตัวเองว่า จะพยายามไม่เข้าไปที่ไหนคนเดียว มันก็ช่างเป็นสัญญาที่ทำได้ยากเหลือเกิน สำหรับคนที่รักในการท่องเที่ยวแบบนี้ผมได้แต่ท่องในใจว่าจะไม่เสี่ยงกับทุกอย่างเวลาออกมาเที่ยวลำพัง แต่ดูเหมือนทุกอย่างก็จะเป็นไปได้หมด ถ้าเราคิดในแง่ร้าย สะพานไม้ไผ่กึ่งพังสำหรับขึ้นที่สูง ในบางจุดทำเอาผมคิดอยู่นานว่าจะเดินต่อไปดีหรือเปล่า และสักพักผมก็ขึ้นมายังจุดชมวิวของเขาหล่นซึ่งก็พอเรียกเหงื่อในยามเช้าได้ แต่อาจจะไม่ใช่เหงื่อของความเหนื่อยซะทีเดียว เพราะส่วนมากคงจะเป็นเหงื่อจากความแพนิคของตัวเองซะมากกว่า ดูๆไปแล้วผมคงไม่สามารถท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยได้ตลอด ผมอาจจะต้องทำใจยอมรับข้อนี้ และออกเดินทางลำพังด้วยความระมัดระวังต่อไป จนกว่าที่ตัวเองจะหายกังวลในเส้นทางข้างหน้า ที่ณเวลานี้มีป้ายเป็นน้ำตกสาริกา
สี่สิบบาทครับพี่ครับ
น้ำตกสาริกาณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในมุมที่ไม่ได้อยู่ในเขตของโคราช ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งจะเคยได้มา กับชื่อน้ำตกสาริกาที่ได้ยินมานาน คงจะเป็นภาพสุดท้ายที่ผมได้มาเยือนนครนายกในครั้งนี้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะเที่ยวน้ำตกของนครนายกให้หมด ผมคิดว่าคงจะต้องใช้เวลามากกว่านี้พอสมควร เพราะที่นี่เต็มไปด้วยน้ำตกน้อยใหญ่อย่างคาดไม่ถึง แต่ดูเหมือนน้ำตกสาริกาจะเป็นชื่อที่ผมได้ยินบ่อยที่สุดในนครนายก
มาน้ำตกตอนเที่ยง ดีหน่อยเพราะว่าวันนี้ตื่นมาขี่รถ ร้อนมาทั้งวันเลย แต่ดูเหมือนแถวนี้จะร่มรื่นขึ้น ดูจาก สายน้ำตกข้างบน
ความอลังการของน้ำตกเทลงมาจากที่สูงในช่วงเวลาที่แดดจัด ผมเห็นในสิ่งที่ตัวเองควรได้เห็น ภาพธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านตัวเอง จุดท่องเที่ยวในประเทศไทยที่เที่ยวเท่าไหร่ก็ไม่หมด จนบางครั้งผมเริ่มอยากจะรู้นัก ว่าถ้าตัวเองเที่ยวจนหมดทุกที่ของประเทศแล้ว ในตอนนั้นตัวเองจะรู้สึกยังไง ซึ่งทั้งหมดนั้นก็คงจะหาคำตอบไม่ได้ ถ้าเรายังไปไม่ถึงจุดคำตอบของณวันนั้น